การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในบ้านเรานะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดพัทลุงนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวัดทางภาคใต้ที่สวยจริงๆนะ
ครับ อืมใช่ครับ
สวยมากๆนะฮะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยเยอะแยะมากมาย อาหารก็อร่อยมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยฮะจังหวัดพัทลุงเนี่ยครับเขาเป็นเจ้าภาพนะฮะในการเก็บตัวของผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 ตั้งแต่วันไหนล่ะ
อืม ครับ
วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะนี่เลยนี่เลย
ครับผมนี่ ทางด้านดรนาทีรัชกิจประการนะครับในฐานะกรรมการคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นางสาวไทยและเจ้าภาพเมืองพัทลุงนะฮะได้บอกภายในงานแถลงข่าวนางสาวไทยประจำปี 2566 หรือ Miss Thailand 2023 ว่าจังหวัดพัทลุงขอต้อนรับและพร้อมดูแลนางสาวไทยที่จะไปเก็บตัวในจังหวัดพัทลุงเพื่อต้องการให้นางสาวไทยได้สัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรมและช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวโดยชุมชนรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวในพัทลุงที่มีเขาป่านาเลที่สวยงามครับ
ครับโดยจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นเจ้าภาพในการประกวดในปีนี้นะฮะเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมการเก็บตัวของผู้เข้าประกวดนางสาวไทย ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 มีนาคมอย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะฮะตลอดการเก็บตัวเนี่ยนะครับจะมีการมุ่งเน้นฮะการรณรงค์ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะครับการเผยแพร่นะครับความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย นะครับมีเรื่องของวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นนะครับรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อช่วยสร้างรายได้สู่ชุมชนรวมถึงครับมีการเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกครับมีการประกาศขึ้นทะเบียนนะฮะให้โนราครับ
อ่า
ศิลปะการแสดงพื้นบ้านฮะซึ่งผูกพันกับชีวิตแล้วก็เป็นที่นิยมของคนไทยในภาคใต้อย่างมากเลยนะฮะบ่งบอกความเป็นมาของมโนราแล้วก็หนังตะลุงนะครับการแสดงวิถีชีวิตของชาวพัทลุงอีกด้วยครับ
นี่แล้วก็การเรียนรู้อาหารนะครับที่มีสรรพคุณทางยามีส่วนผสมของสมุนไพรเช่นข้าวยำแกงเลียงซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นการรักคุณค่าสมุนไพรเช่นลูกประคบยาหม่องสบู่และการท่องเที่ยวพัทลุงนะฮะดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทั้งธรรมชาติป่าเขาท้องทุ่งนาป่าชายเลนปิดท้ายด้วยการเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของพัทลุงอีกด้วยครับนี่
ถ้าหากว่ามีโอกาสนะครับมีเวลาว่างก็แวะไปกันไปร่วมกิจกรรมกันนะครับที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองนะฮะวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
นี่ นะฮะ